งานแคนตันแฟร์ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ได้เปิดฉากขึ้นที่เมืองกวางโจว เมืองเอกของมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีบริษัทคุณภาพสูงจากจีนเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่น ราย สูงสุดเป็นประวัติการณ์ งานแคนตันแฟร์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้จัดขึ้นเป็น สาม ระยะ ยาวไปจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน ครอบคลุมทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ตารางเมตร รวม เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย บูธ จำนวนผู้จัดแสดงสินค้ามีกว่า สามหมื่นสองพัน ราย สูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยมี สามพันหกร้อย บริษัทเข้าร่วมเป็นครั้งแรก และที่พิเศษขึ้นไปอีกคือ จำนวนบริษัทคุณภาพสูงที่เข้าร่วมมีกว่า หนึ่งหมื่น รายเป็นครั้งแรกด้วย ในบรรดาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตั้งใจเปิดตัวในงานแคนตันแฟร์ปีนี้ มี หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีนวัตกรรม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ได้รับการอัปเกรด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นำแนวคิดสีเขียวและคาร์บอนต่ำมาใช้ และ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้วัสดุเชิงนวัตกรรม แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งนวัตกรรมในการค้าต่างประเทศได้อย่างเต็มที่